นี่พวกเราเนี่ยจะเล่นกันตลอดทั้งคืนแต่ว่าต้องรอให้แดนนี่หลับก่อนนะ
ไปเลย
ได้ก็เดี๋ยวฉันกินเค้กร้อละกันฉันยังกินไม่หมดเลยอ่ะเพนนี
เย
เฮ้ยแต่ฉันสงสัยนะว่าแบบเขามีของขวัญอะไรพิเศษให้เธอเนี่ย
นั่นดิ
นั่นน่ะดิเขาบอกว่าห้ามไปดูด้วยนะ
นั่นสิ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้องที่ล็อกอยู่
แดงเชียว
อุ้ย
เฮ้ย
บอกพวกแกแล้วใช่ไหมพวกเด็กนรกว่าให้อยู่ในห้องนั้นจมูกบานมาก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยพวกเรากำลังจะไปนอนพักค้างแรมบ้านเพื่อนยังไงล่ะนี่เป็นครั้งแรกของฉันเล
เพื่อน เพื่อนใหม่เหรอ
หนู
ย
ว้าว
ด้วย
อู
แถมเขาว่ากันว่าบ้านเพนนีเนี่ยรวยสุดๆด้วยไม่แน่นะว่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยอาจจะมีของอร่อยๆให้เรากินก็ได้ถ้า
้ เฮ้ยอยากไปเลยคนรวยรวยรวย
โห
พร้อมแล้วแล้วก็พวกเราไปนอนบ้านเพื่อนและทำเรื่องสนุกๆตลอดทั้งคืนกันดีกว่า
ไปแล้ว
นายโดนปลาหมอนใส่แน่นายโดน
ไปเลยไปเลย
มันหวาน
ปลาหมอนแน่
สวัสด
เออเอ้ย
ี
สวัสดีเพนนี
สวัสดีจ้า
เออขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่มางานวันเกิดของฉันน่ะ ดีใจมากๆเลยล่ะ
ไม่เป็นไร
เอาล่ะวันนี้นะคะเราเนี่ยจะสนุกกันทั้งคืนเลยแล้วก็จะนอนค้างแรมกันที่นี่ด้วยฉันแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วเอาล่ะไหนๆก็มาแล้วไปสำรวจบ้านฉันกันเลยฮ่าเรา
เย
ไปขโมยของกันเพื่อนเรามีไม้เบสบอล
รอแบบนั้นกัน้อยู่แล้ว เรารออยู่แล้
อ่
ว
อ
า
เฮ้ย
่าทำลาย
ขอขอโทษนะ
อะไร
เราเราเอาไม้เบสบอลมานี่คือจะตีตู้กระจกเขาแล้วรูดซับใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เราเอามาเล่นเบสบอลไง
ใช่
อ๋อ
เออเล่นเบสบอ
อุ้ยมีต้นไม้ด้วยอ่ะดอกใหญ่มากเจ๊แป้งดูดิ
ล โอ้นี่ไงฉันเจอแล้วนี่เหรอ
สวัสดี
อ่
เนี่ยเป็นพี่
ค่
า
เลี้ยงเด็กของเขาอะหวัดดีจ้าฉันเป็นพี่เลี้ยงเด็กชื่อว่าแนนนี่นะจ๊ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าแนนนี่
นี่ฮะ
หวัดดีเด็กๆแนนนี่พวกเราอยู่นี่โอ้สงสัยตาเขาจะฝ้าฟางนะ
<chuckles> ไม่ใส่ใจเราเลยอ่ะ
ถ้ามีอะไรล่ะก็อยากให้ฉันช่วยบอกฉันได้ทุกเมื่อเลยนะจ๊ะ เอาล่ะไหนๆก็จะถึงวันฉลองครบรอบวันเกิดของเพนนีแล้วถ้าอย่างงั้นเนี่ยฉันจะเตรียมเค้กอร่อยๆไว้ด้วยไปหาเก้าอี้ในห้องครัวกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะให้เค้กกับทุกคน
อยากกินอยากกิน
เอ
เล ย
กิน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 
โอ้
ผมนั่งนี่ผมนั่งนี่
นั่งหัวโต๊ะเลยนะฉันบอกเลยว่าฉันชอบนั่งหัวโต๊ะที่สุด
กินกิน
ให้มันแต่งงานนะเนี่ย
Happy birthday to you
โอ้โห
โอ
Happy birthday
้
โอ้โห
Happy birthday
Happy birthday
พี่ birthday ทูเพนน
โอ้ยทุกคน
ี
เชื่อไหมว่าวันเกิดปีนี้เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดของฉันเลยขอบคุณมากนะ
อ่า
มันอร่อยมากด้วย
เค้กน่าอร่อยอ่ะ
ใช่ฉันก็ชอบกินเค้กเค้ก
สุด
งอม
ของเธออร่อยที่สุดงำงำ
เอา
เฮ้ยแล้วแล้วเราจะเปิดของขวัญกันเลยป่ะ
งำ เฮ้ยเออเปิดเลยดีกว่า อย่าเพิ่งใจร้อนจ้ะเด็กๆก่อนที่จะเปิดของขวัญเนี่ยฉันคิดว่าเธอช่วยฉันเก็บเอ่อของงานเลี้ยงวันเกิดนี้หน่อยได้ไหมหลังจากที่เก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วฉันจะให้พวกเธอเปิดของขวัญกันอย่างสนุกสนานเลยล่ะจ้า
ก็ได้เดี๋ยวหนูใช้ไม้เบสบอลเก็บเอา
ตามใจงานเรานี่นา
ๆโอเคเลยโอเคเลย
มา
โอเค
โถ่เอ้ย
นี่แน่
มีเค้กก่อนเด็
มามามาช่วยเก็บช่วยเก็บ
นี่แน่
เก็บลูกโป่งเก็บลูกโป่งโหเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลย
โอ้โห ลูกโป่งเต็มบ้านเลยอ่ะ
ใช่
โซนจัง
พวกเราเก็บหมดแล้วแนนนี่ต่อไปถึงเวลาการเปิดของขวัญ
เปิดของขวัญได้ยัง
ไป
โอ้ยถ้าอยากเปิดกันขนาดนั้นล่ะก็งั้นมาที่ห้องรับแขกได้เลยนะจ๊ะ
โอเค
เปิดของขวัญ
เปิดของ
เปิด
เปิด
ขวัญ
ของขวัญเปิดของ
ของขวัญ
เปิดของ
เปิด
ขวัญ
ขวัญเปิด
ของขวัญ
ไม่ใช่ของขวัญพวกนายซะหน่อยจะดีใจทำไมอ่ะ
ของขวัญ
เอาก็ดีใจด้วย
เอ้าก็เพนนีบอกว่าให้พวกเราเปิดได้คนละกล่องไงล่ะ
เป็นดีใจดีจัง
เออ
เย่เย่เย่
โอ้โห
อุ้ย
แล้วมีเสื้อผ้า
เยอะมาก
โอ
สกปรกด้วยอ่ะ
้
ว้าวเป็นของขวัญที่เยี่ยมมากเลยค่ะมีทั้งเสื้อผ้าสวยๆแล้วก็ของเล่นสุดคูล
ดีใจ มีคนดีใจ
ใจของขวัญ
เฮ้ย เนี่ยเป็นการที่เพื่อนๆมานอนบ้านฉันที่ดีที่สุดเลยนะสุดยอด เออแต่ว่าฉันเนี่ยมีเอ่อของขวัญพิเศษให้กับเพนนีด้วยนะ แต่ว่าต้องรอถึงพรุ่งนี้ถึงจะเปิดได้นะจ๊ะ โห
โอ้พรุ่งนี้เลยเหรอ
เอ๊ะ เด็กๆตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วฉันคิดว่าพวกเธอควรที่จะไปนอนกันได้แล้วนะนี่พวกเราเนี่ยจะเล่นกันตลอดทั้งคืนแต่ว่าต้องรอให้แดนนี่หลับก่อนนะ
ได้เลย
ได้ก็เดี๋ยวฉันกินเค้กร้อละกันฉันยังกินไม่หมดเลยอ่ะเพนนี
เย
เฮ้ยแต่ฉันสงสัยนะว่าแบบเขามีของขวัญอะไรพิเศษให้เธอเนี่ย
นั่นดิ
นั่นน่ะดิเขาบอกว่าห้ามไปดูด้วยนะ
นั่นเลย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้องที่ล็อกอยู่
แดงเชียว
อุ้ย
เฮ้ย
ฉันบอกพวกแกแล้วใช่ไหมคนในนรกว่าให้อยู่ในห้องนั้นจมูกบานมากทำไมแดนนี่เธอเป็นอะไรอะ
เขาตอนคืนคืนเขาจมูกจะบานเหรอ
นี่มันคือพื้นที่ส่วนตัวของฉัน และฉันไม่อยากให้ใครมารู้เรื่องราวเกี่ยวกับที่นี่ ฉันจะจัดการพวกแก
ไม่บอกใครหรอก
แนนนี่
อันนี้เป็นอะไร
ไม่นะแนนนี่บ้าไปแล้วทุกคนวิ่งหนีด่วนเลย
ว้า
เอ้ย
ย ไม่บอกใครหรอกแดนนี่ว่าจมูกบานขนาดไหนอะ
หนีไปทางไหนอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยทางมันล็อกหมดเลยทำไง
ช่วยด้วย
ขึ้น
ดี
ขึ้นข้างบนไหม
ว่าแนนนี่กินลาบเลือด
เป็นไงประตู
แนนนี่กินลาบเลือด
ไม่ได้ไม่ได้
เปิดไม่ได้
ไม่วับ
โอ๊ยเจ็บเจ็บจะตายแล้วนาย
เฮ้ย
ดูดิขาขาเขาหลุดออกมานอกกระโปรงด้วยอะ
ลากมาหาฉันทำไม
เขา teleport มาได้ด้วยเพื่อน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
หายไปแล้ว
เอ้า
ทุกคนฉันว่าเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่นะมีทางอยู่ตรงนี้ด้วย
โอเค
โอเค
เอ้าทำไมไม่ขึ้นไปข้างบนน่ะ
งั้นเราใช้ทางนี้
โอ๊
อ้าว
ย
โอ้โหเป็นเมือกมาเลย
โอ้โห
ได้กลิ่นอะไรแปลกๆไหม
กลิ่นพี่แจงไง
ไปไหนอ่ะ
เออนี่มันในท่อระบายน้ำนี่นา
ยังไม่เห็นไหลเลย
นั่นน่ะด
โอ้โหเหม็นิเน่ามากอ่ะ
โอเคเราก็ปีนขึ้นไปข้างบนนะ
เฮ้ยแล้วข้างหน้าตรงนี้เหมือนว่าเราจะต้องกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะถึงแม้ว่ากลิ่นมันจะเน่า
แต่กลิ่นมันเน่าอ่ะ
กลิ่น
เราก็
มันเน่า
หอมหวน
ต้องไป
จริง
เออจ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
อ้าว
ระวัง
ทุกคนต้องระวังตัวอย่างขั้นสุดเลยนะ
เฮ้ยมันมี ไม่ เฮ้ยใครวางไม้ให้เราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ้าว
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ มันทางเส้นชัย มันทางเส้นชัย <laughs>
โถ่เอ้ยพี่กิตอย่าเดินกลับไปนะ
เดินกลับไปเฉยเลย
หนูก็ไปตามพี่กิ
มาเร็ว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 
อ๋อ
ตอะ
ตายเยอะเลยนะเนี่ย
ขึ้นเลยไหม
ฉันว่าพวกเราขึ้นไปเลยดีกว่า
ไปปีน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 อุ้ย
ไม่ได้ไงทางออก
โอ้
ว้าว
ทางออก เราทำได้
พวกเราออกมาได้แล้วคงต้องใช้เวลาเดินกลับบ้านนานเหมือนกันแต่ก็ไปกันเถอะ
ว้าว
ยังจะกลับไปอีกเหรอ
เพนนีเธออย่าแช่น้ำนี้มันนานมันเหม็น
เพนนีนะเธอไม่คิดจะโทรหาพ่อหาแม่เธอบ้างเหรอ
อ้อใหญ่ใหญ่
นั่นน่ะสิฉันลืมเอาโทรศัพท์มาด้วยอ่ะเอ๊ะ
เออ
โอ้
อะไรอ่ะ
อะ
อะไรอะ
เบรน
อะไรอ่ะ
นั่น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 
เฮ้ยรถ รถมา ใครอ่ะ
นั่นใครอ่ะเหมือนว่าเขาจะ
ใครอ่ะ
เฮ้ย
ตรงมาทางเราด้วยนะ
อย่านะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อย่าเข้ามา
เออเออเออ
อ้าว
สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักทุกคนดูเหมือนว่าพวกเธอจะหลงทางให้ฉันพากลับบ้านไหมจ๊ะ
เชื่อใจได้เหรอ
โอ้ คนแก่ใจดีเหรอทุกคน
จริงปะเนี่ย
ฮะ
ฉันว่านะคนแก่คนนั้นเนี่ยแก่เหมือนกับแนนนี่เลยแล้วเขาเหมือนพยายามที่จะจับตัวและพาตัวพวกเราแน่ๆเลยอะ
อุ๊ย
บ้าโง่หรือเปล่าเนี่ยฮะฉันเป็นแค่คนแก่เท่านั้นและพวกเราแค่ต้องการจะช่วยเออเพนนีฉันว่าเธอเครียดเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ยอย่ามายุ่งกับพวกเราพวกเราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ
จริง
แกนังเหี่ยวนี่เลือกทางง่ายๆดีกว่านะอย่าให้พวกเราต้องใช้ไม้แข็งเลยนะเอาฮะ
จริง เอ้า
อ้าว
หมายความว่าไง
ไม้แข็งเราก็มีนะ
เราก็มีไม้แข่งเหมือนกันนะ
ดูนั่นสิเขาพยายามข่มขู่พวกเราอะเราต้องสู้กับหญิงแก่พวกนั้น
เอามาดิมาเอา
เฮ้ยเราสู้เขาเหรอ
โอ้โหเอามาขวดเลย
กูเดินอย่างกับซอมบี้
ไม้ขวดเหรอ
เนี่ยนะ
ทำลายคนแก่
หวดเลย
ไม้ตีคนแก่
คนแก่
ไม่เห็นจะหัวได้เลย
ตบเด็กใจหมา
โอ้ยมันตบฉัน
เราต้อง เฮ้ยเราสู้เขาไม่ได้ต้องหนีเราสู้เขาไม่ได้อะ
โอ้หนูจะ
สู้ยังไงอะ
ได้
ขโมยรถมัน
เอาได้เหรอ
ต้องสู้ทีละคนต้องสู้ทีละคนเอ๊ะ
อ๋อทีละคนเหรออ่ะอุ้ย
เอ๊ะวู้
คุณยายเป็นชิ้นๆไปเลย
เย้
เย้
เราจะไม่มีวันเชื่อใจใครทุกคนอีกแน่นอนใช่ไหมทุกคน
ตอน จริง เราเชื่อใจใครไม่ได้แล้ว
ไป เราไม่เชื่อสล็อตด้วย
และเราจะต้องทำลายพี่เลี้ยงคนนั้นด้วย
โอ้
พี่โมหัวรุนแรงเกิน
ใช่หัวรุนแรงมาก
อุ้ยอย่ามาพูด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เลยคุณคุณตีคนแก่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตุยไปสองคนอย่าพูด
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันมันเหมือนกับว่าพื้นมันร้อนๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า
ไม่นะ
พวกเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
ตกลงไปแล้ว
เอาพี่แจง
ก่อน
อุ้ย
แม่ทำไมไม่วิ่ง
ฉันนึกว่าฉันจะโดนทิ้งอยู่ข้างบนคนเดียว
อุ้ย
เราโดนจับมาที่ไหน
อุ๊ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย เออคิดว่าจะหนีได้เหรอฉันได้ยินว่าพวกเธอเนี่ยจะทำลายฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่พี่โมคนเดียว
โถ โถโถ
อ้าว
เป็นเด็กดีแท้ๆเลยนะไม่น่าจะอายุสั้นเลยเฮ้ยแดดดี้ใจร้ายพวกเราจะฆ่าคุณจะทำร้ายคุณ
แผ่นนี้โหดมาก
เฮ้ย
โอ้โหเดนนี่
ไม่นะ
โอ้โห
กระโปรงอุ้ย
สู้ยังไง
โอ๊ย
อุ้ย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 
อุ้ย ระวัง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 
ระวังทุกคนระวัง
ระวัง ทุกครั้งที่เธอเดินจะมีหยดเลือดไหลออกมาตามทาง
วิ่งเลย
ไปแล้วจัดการ
พวกเรา
ให้ยา
ใต้กระโปรงใต้กระโปรง
อุ้ยมัน
ฆ่า
ตีเข่าแน่แน่ตีเข่า
เอาเอาเอา
ฉันตีตะตุ่ม
นี่แน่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 
เอาไม้ถูขาเบียดมันเอาไม้ถูขาเบียด้มัน
เฮ้ย โอ ยให้ตายเธอพวกแกจะต้องโดนฉันฉันจะกักขังพวกแกไว้ใต้นี้ตลอดกาล
เฮ้ยกลับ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 
ไม่ให้พ่อแม่พวกแกรู้อีกต่อไปว่าพวกแกยังมีชีวิตอยู่ไม่นะร้ายเกินไปแล้วฉัน
เรา
อ๋
นี่
จะตีอีกครั้งหนึ่งขาหนีบนั้นนี่จะต้องไหม
อ
ไม่
อ้าว
ตาตุ่ม
แน่นอน
ตีเล็บขบตีเล็บขบ
อ้าว
เออ
โอ้
โอ้ย
ว้าว
กระโปรงหลุดเลย
อ้าว
เอ้ากลับไปแก่
อะไร อะไรกัน นั่นพวกแกทำอะไรกับฉัน เฮ้ย
แนนนี่ใจดี
ดูเหมือนว่าแนนนี่จะติดกับดักตัวเองซะแล้ว ฮ่าฮ่า
เราชนะแล้ว
ชนะแล้วเพื่อนๆใช่ฉันบอกพวกนายแล้วว่าเราจะชนะและเวลาของแนนนี่ก็จบลงหมดเวลาของเธอแล้ว
เราชนะแล้ววู้ฮู้
เย้
ไม่นะได้โปรดปล่อยฉันออกไปเถอะฉันจะไม่ทำเรื่องร้ายๆแบบนั้นกับเธออีกฉันจะไม่ทำร้ายเธออีก
ไม่เชื่อ
ไม่แนนนี่ คุณไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กของเราอีกต่อไปแล้วเพราะคุณพยายามทำร้ายพวกเรา
ใช่
ทุกคน ฉันมีทางเลือกให้ทุกคนว่าจะจัดการแนนนี่แบบไหน
ต้ม
ยังไงดี
ต้ม
ทอด
ต้ม
หนึ่ง
ส่งให้ตำรวจ
ให้ให้เธอเป็นอาหารหมาหรือว่าส่งเธอให้กับตำรวจ
อุ้ยโหดไปวะ เอาให้ตำรวจเถอะ
ให้เธอไปหาหมา
อาหารหมา
ให้อาหารหมาเลยใครไปให้อาหารหมาเนี่ย
ฉันให้อาหารหมา
อาหารหมา
โคตรโหดร้ายโคตรโหดร้าย
เฮ้ฮ่าฮ่า
เอาเธอไปให้อาหารหมา
เราส่งหมาที่ร้ายกาจที่สุดกินแนนนี่ไปเลย
จัดไป
โหดร้ายเลยอ่ะ อุ้ยโอ้
พวก
อุ้ย
โห
พวกอเมริกันเชฟเพิร์ด
อุ้ยโดนแน่
หมาฉันต้องไปกินแนนนี่
ไม่พวกเจ้าหมาดีใจเย็นๆนะฉันไม่ทำอะไรพวกแกหรอกอย่าทำอะไรฉันเลยนะขอร้องนะ กินมันนี่คือหมาที่อดอยากมาเป็นระยะเวลาสามอาทิตย์
อ้าวพวกเราชนะ
Savage Ending
เรียบร้อย
โอ้โห
เราได้ฉากจบ
โหดร้าย
หมากินแนนนี่
โหดร้ายมากอ่ะ นายเป็นพวกทารุณอ่ะ
หมามันหิวอ่ะให้ทำไงอ่ะ
โคตรแย่
อืม
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสนุกกันหรือเปล่าสำหรับการไปนอนบ้านเพื่อนครั้งแรกของพวกเรานะคะโหยเจอพี่เลี้ยงเด็กสุดโหดซะด้วยและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอ้
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายครับ
แป้งแป้งมีอะไรจะบอก
ว่าไงว่าไงเพื่อน
หมาฉันอิ่มมาก
เฮ้ย
เอ้ย
นี่อิ่มมาก
เจ๊แป้งหนูมีอะไรจะบอก
แนนนี่ตัวใหญ่มากนะ
ว่าไง
หนูคือหมาตัวนั้นที่กินแนนนี่
ว้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ว
กลายเป็นหมาไปแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่มันปาง
คดีพลิก
ปางหน้าหมาน้อยปางหน้าหมาน้อย
ไอ้ปังไอ้หมา
ไม่น่าเลยไม่น่าเล่นมุกนี้เลย
พา พาปางไปฉีดพิษสุนัขบ้าก่อนเลยเร็ว
อะไรวะ
คือไม่ต้องฉีดหรอกปางเป็นอยู่แล้วเป็นบ้า
จะกัดพวกนายให้หมดเลย
ไอ้หมอ ไอ้ปังเป็นหมอ
โอ้หนีเว้ย